เคยสงสัยกันไหมครับว่าโลกที่อยู่ข้างในหัวของเราเนี่ยมันเป็นแค่ปฏิกิริยาเคมีในสมองจริงๆหรอ หรือว่ามันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่ วันนี้เราจะลองไปสำรวจรอยต่อที่น่าทึ่งมากๆ ระหว่างโลกของวิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้ กับโลกของแนวคิดเชิงเมตาฟิสิกส์เพื่อดูว่าความจริงของทั้งสองโลกนี้มันคือเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
นี่คือเส้นทางที่เราจะเดินทางไปด้วยกันในวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากการทำความเข้าใจจิตใจ ผ่านแว่นของวิทยาศาสตร์ก่อน แล้วค่อยๆ ขยับไปสู่มุมมองของสภาวะจิตสำนึกที่สูงขึ้น จากนั้นมาดูกันว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี่ยกำลังจะเข้ามาเชื่อมสองโลกนี้เข้าด้วยกันได้ยังไง และที่สำคัญที่สุดมันจะนำเราไปสู่คำถามอะไรในตอนท้าย
เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามใหญ่เลย ประสบการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นข้างในตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นความคิด ความฝัน หรือความรู้สึก มันเป็นแค่ผลลัพธ์จากสารเคมีในสมองที่ซับซ้อนมากๆ หรือจริง ๆ แล้วมันคือประตูที่เปิดไปสู่ความจริงอีกระดับหนึ่งกันแน่
เพื่อจะหาคำตอบเรื่องนี้เนี่ยเราต้องเริ่มจากสิ่งที่วิทยาศาสตร์จับต้องได้ก่อนครับ เรามาดูกันว่าในมุมของประสาทวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยจินตนาการที่เราทุกคนมีมันเกิดขึ้นและทำงานอย่างไงกันแน่
ในภาพนี้คือสิ่งที่เรียกว่า Default Mode Network หรือ ดี เอ็ม เอ็น ครับ เจ้านี่แหละคือศูนย์บัญชาการของจินตนาการเลย มันคือเครือข่ายของสมองส่วนที่จะทำงานเต็มที่ตอนที่เราไม่ได้จดจ่อกับอะไรเป็นพิเศษ เช่น ตอนที่เราเหม่อ ฝันกลางวัน หรือคิดวางแผนเรื่องอนาคต พูดง่ายๆก็คือมันเป็นเหมือนโรงละครในหัวของเราดีๆ นี่เองครับ
คือในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยจินตนาการจะแบ่งได้หลักๆ สอง แบบนะครับ แบบแรกคือการจำลองภาพขึ้นมาในใจ อย่างการนึกถึงหน้าเพื่อน หรือนึกรสชาติมะนาวเปรี้ยวๆ ส่วนอีกแบบคือจินตนาการเชิงนามธรรมไปเลย อย่างการคิดค้นทฤษฎีใหม่ๆ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันคือกระบวนการของสมองที่ใช้ข้อมูลเก่าๆ มาประมวลผลเพื่อคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเห็นแล้วว่าวิทยาศาสตร์มองจินตนาการเป็นกลไกของสมอง ทีนี้เราลองเปลี่ยนเกียร์กันบ้าง มาสำรวจอีกมุมมองหนึ่งไปเลย มุมมองที่บอกว่าจิตสำนึกของเรานั้นมันกว้างใหญ่กว่าแค่สิ่งที่อยู่ในกะโหลกของเราเยอะ นั่นก็คือแนวคิดเรื่องมิติที่ ห้า ครับ
ในโลกของเมตาฟิสิกส์นะครับเขามองว่ามิติที่ ห้า หรือ ไฟว์ ดี consciousness เนี่ยมันคือสภาวะการรับรู้ที่ก้าวข้ามโลกทางกายภาพที่เราสัมผัสได้ หรือมิติที่ สาม และก้าวข้ามโลกแห่งความคิด หรือมิติที่ สี่ ไปอีก มันคือการตระหนักรู้ว่าจริง ๆ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมโยงถึงกันหมด ซึ่งแนวคิดนี้ก็มีหลักการสำคัญสำคัญเป็นแกนกลางอยู่ครับ
หัวใจหลักของจิตสำนึกในมิติที่ ห้า ก็คือ การก้าวข้ามตัวตนหรืออัตตาแล้วก็ความกลัวต่างๆ ไปสู่การมองเห็นว่าทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวกัน การมีความรักให้สรรพสิ่งแบบไม่มีเงื่อนไข การอยู่กับปัจจุบันขณะจริง ๆ และการปล่อยวาง ซึ่งถ้าทำได้เนี่ยมันคือการเปลี่ยนมุมมองต่อโลกทั้งใบไปเลยนะครับ
ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดเจนเลยครับ ฝั่งหนึ่งคือกระบวนการทำงานของสมองที่วัดผลได้ด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ ส่วนอีกฝั่งคือปรัชญาทางจิตวิญญาณที่เน้นประสบการณ์ภายใน
คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วสองโลกที่ดูเหมือนจะอยู่คนละขั้วแบบนี้ มันจะมีจุดร่วมกันได้ไหม หรือมันจะมีปรากฏการณ์อะไรที่พอจะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างกันได้บ้าง และสะพานที่ว่าที่อาจจะเชื่อมสองโลกนี้เข้าด้วยกันได้ ก็คือปรากฏการณ์ที่ทั้งน่าทึ่ง และเป็นที่ถกเถียงกันมาอย่างยาวนาน นั่นก็คือเทเลพาธีหรือการสื่อสารทางจิตนั่นเองครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าวิทยาศาสตร์จะสามารถพิสูจน์เรื่องนี้ได้หรือเปล่า แนวคิดเรื่องนี้เนี่ยมีอยู่ทั้งในศาสตร์โบราณอย่างเรื่องของสนามพลังงาน แล้วก็มีอยู่ในการศึกษาทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ด้วยนะครับ ซึ่งจะมองในมุมของการที่คลื่นสมองของคนสองคนมันเกิดการซิงค์ตรงกัน
และนี่แหละครับคือคำถามที่สำคัญที่สุด มันมีหลักฐานที่จับต้องได้จริงๆไหมว่าเทเลพาธีเนี่ยมันมีอยู่จริง
ต้องบอกว่ามีงานวิจัยที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ อย่างงานของ Rupert Sheldrake ที่พบว่าคนเราสามารถรับรู้ได้จริง ๆ ว่าใครกำลังจะโทรมา ในระดับที่มันเกินความบังเอิญไปมาก หรืองานทดลอง Ganzfeld ที่ตัดสิ่งรบกวนออกไปหมด ก็ได้ผลลัพธ์ที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยที่ควรจะเป็นจากการเดาสุ่มอย่างต่อเนื่องเลยครับ และดูตัวเลขบนสไลด์นี้สิครับ นี่คือค่า p-value จากการทดลองของ Sheldrake มันหมายความว่าโอกาสที่ผลลัพธ์แบบนี้จะเกิดขึ้นจากความบังเอิญ มีน้อยกว่า หนึ่ง ใน สิบ ล้าน ย้ำนะครับ หนึ่ง ใน สิบ ล้าน ซึ่งในทางสถิติ ถือว่ามันโอ้โห แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นเรื่องฟลุกครับ ส่วนการทดลองแกนเฟลเนี่ยก็ได้อัตราความสำเร็จสูงถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ซึ่งตัวเลข สามสิบสองเปอร์เซ็นต์อาจจะฟังดูไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าเทียบกับโอกาสจากการเดาสุ่มที่ควรจะเป็นแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถือว่ามันสูงกว่าอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติมาก ๆ เลย และมันไม่ใช่แค่ตัวเลขลอยๆ นะครับ เพราะนักวิจัยยังสแกนสมอง แล้วก็เจอจริง ๆ ว่าสมองในส่วนที่เรียกว่า ที พี เจ และ เอ็ม พี เอฟ ซี ซึ่งเกี่ยวข้องกับการทำความเข้าใจคนอื่นเนี่ย มันทำงานสัมพันธ์กัน แถมยังพบการเพิ่มขึ้นของคลื่นสมองแกมมาด้วย นี่มันชี้ให้เห็นเลยว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นจริง ๆ ในระดับของระบบประสาทครับ และตอนนี้เรื่องราวทั้งหมดมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในห้องทดลองหรือในงานวิจัยอีกต่อไปแล้วครับ เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่เทคโนโลยีกำลังจะทำให้เทเลพาธีกลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ เทคโนโลยีที่ว่านี้ก็คือ Brain Computer Interfaces หรือ บี ซี ไอ ครับ อย่างที่เห็นเลย มันมีทั้งแบบที่ไม่ต้องผ่าตัด แค่สวมไว้บนหัว เพื่ออ่านคลื่นสมองจากภายนอก กับอีกแบบที่เป็นแบบรุกล้ำอย่างของ Neuralink ที่ฝังชิปเข้าไปในสมองโดยตรงเลย เพื่อให้การถอดรหัสความคิดมันแม่นยำขึ้นไปอีกขั้น ขอย้ำว่านี่ไม่ใช่เรื่องในหนังไซไฟนะครับ แต่มันคือเทคโนโลยีต้นแบบที่ใช้งานได้แล้วจริง ๆ ในปัจจุบัน ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ใช่การส่งความคิดจากคนสู่คนโดยตรง แต่มันก็เป็นก้าวที่ใหญ่มากๆ ที่กำลังจะเปลี่ยนนิยามการสื่อสารของมนุษย์ไปตลอดกาลครับ พอเราเดินทางจากเรื่องจินตนาการในสมอง ไปสู่แนวคิดเรื่องมิติที่สูงขึ้น จนมาถึงเทคโนโลยีที่สามารถอ่านความคิดได้ ทั้งหมดนี้มันก็พาเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยครับ นั่นก็คือคำถามเชิงจริยธรรม เราได้เห็นแล้วนะครับว่าปรากฏการณ์ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองเป็นเรื่องของเมตาฟิสิกส์ ตอนนี้กำลังถูกถอดรหัสด้วยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ และกำลังจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ด้วยเทคโนโลยี และนั่นก็นำมาสู่ประโยคที่น่าคิดตามมากๆครับ ในขณะที่เทคโนโลยีกำลังจะไขความลับของจิตใจได้เนี่ย คำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ใช่เราทำได้ไหม แต่เป็นเราควรทำหรือเปล่า ในวันที่ความคิดของเราอาจจะถูกอ่านได้เหมือนข้อมูลในคอมพิวเตอร์ เราคงต้องกลับมาถามตัวเองอย่างจริงจังแล้วล่ะครับว่า ใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของความคิดของเรา ความเป็นส่วนตัวจะยังเหลืออยู่ไหม และเส้นแบ่งของความเป็นมนุษย์ของเรา มันจะไปอยู่ที่ตรงไหน นี่คือคำถามใหญ่ที่เราทุกคนต้องร่วมกันหาคำตอบครับ